ถามความพร้อมของน้องว่าจะทำเมนูอะไร คนทานจะชอบไหม จะปลอดภัยหรือเปล่า เมนู signature ของเธอหรือเปล่า แล้วก็เสน่ห์ปลายจวักของน้ำฟ้าทำให้ออกัสหลงเธอหรือเปล่าครับ อายจังเลยอ่ะคุยกับคนสวยอ่ะ
ข้างนอกมันจะเสียงดัง เฮ้ยตรงนี้ข้างหลังมันจะดูไม่ดีนั่งบนเตียง
อัดเนี่ยแหละคือ real รีวิวแบบ real ๆกับน้ำฟ้าธัญพัฒน์เลยนะ
ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเห็นคุณไปนั่งลุ้นรับรางวัลระดับเอเชียแต่งตัวสวยงามมาก รู้สึกไงบ้างครับ
ใช่ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะคือหลังจากที่ละคร on air กระแสมันดีใช่ไหมคะ
อยาก
แต่เราก็ไม่คิดว่าละครเราจะได้แบบไปเข้าชิงหลายๆรางวัล
อยาก
คือจริงๆเข้าชิงมาหลายที่เนาะ แต่เนี่ยเป็นเวทีแบบระดับเอเชียเป็นแบบ
เออ
ตัวแทนประเทศอะไรประมาณนี้ป่ะคะ
ใช่ใช่ใช่ละครของเราก็อยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ตอนนี้เยอะมากๆหลายๆที่หลายๆแห่งเลยใช่ไหมครับผมอย่าง3 plus
ใช่ค่ะ จะมีแบบย้อนหลังทาง R3 Plus แล้วก็ YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่
อ่า
คนจะดูกลับมาย้อนหลังแต่3 Plus เนี่ยคนดูเยอะใน3
ครับ เออเนี่ยน่ารักที่สุดเนี่ยน้ำฟ้าของเราเนี่ยนะครับจะมีกิจกรรมอะไรกับ3
Plus
plus อยู่
ตอนนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมกับพี่ออกัสค่ะเป็นกิจกรรมชื่อกิจกรรมว่า Cook with Love Serve with รักค่ะ
น้ำฟ้าจะทำอาหารเหรอ
ใช่อุ้ยทำไมพี่มาร์คดูแบบไม่น่าเชื่ออย่างนั้นล่ะ
กินได้เปล่าวะถามจริงกินได้เปล่า
กินได้ดิหนูก็เป็นลูกมือมาบ่อยๆนะคะแบบว่าทั้งคุณแม่และคุณยายหนูก็เป็นลูกมือมาตลอด
หรอ
ให้ตำ ปอกกระเทียม
อ่า
ตำพริกนู่นนี่นั่นช้อนฟองออกจากหม้อเวลาทำน้ำแกงน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยาก
คือเขาสั่งให้ทำอะไรเราก็ทำ
เมนู signature ของเราคืออะไรครับ
<laughs> ใช่ signature เหรอจริงๆแล้วหนูช่วยทำหลายอย่างเลยแต่ว่าที่บ้านอาจจะชอบทำเป็นพวกแบบ แกงต่างๆค่ะ หรือว่าถ้าเป็นเมนูที่ทำบ่อยๆนะก็จะเป็นพวก กะหล่ำปีผัดน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่กินบ่อยๆเลยแล้วก็แบบต้มมะระ
อ๋อ มะระตุ๋นอะไรอย่างงี้
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นเมนูที่แบบว่าไทยๆ
อ่า
แต่ถ้าจะทำใช่แต่ว่าก็จะมีที่ถ้าจะทำเป็นแบบ เมนูที่หนูชอบทานอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็ชอบทำก็จะเป็นพวกแบบ pork chop สเต็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
มันมีเคล็ดลับอะไรไหมในการทำมะระตุ๋นให้อร่อยอะไรอย่างเงี้ยที่แม่เคยบอกอ่ะ
เคล็ดลับเหรอคะมีค่ะต้องใช้ใจทำต้องใส่ใจเข้าไปด้วยเหรอคะ
โอ้โหเอออันนี้เด็ดอันนี้เด็ดมากคุณกับออกัส
หนูกับพี่กัสเหรอคะ
ใครทำอาหารเก่งกว่ากัน
ทำอาหารเก่งกว่ากันเหรอ ไม่แน่ใจเลยแต่เหมือนพี่กัสก็ไม่ได้เป็นคนทำอาหารค่ะ
แล้วคุณสองคนก็เลยจะต้อง <laughs> คุณคนหนึ่งที่ไม่ทำอาหารกับคุณคนหนึ่งที่เป็นแต่ลูกมือ
ลูกมือ
จะต้องร่วมมือกันแล้วก็ทำอาหารให้กับผู้โชคดี10คน
ใช่แล้ว
คุณคิดว่ามันจะเป็นยังไงครับ
มันรอดพี่มันจะต้องกินได้คือเราอะศึกษาเมนูมาแหละเรารู้แล้วว่าเมนูที่เราจะทำคืออะไรค่ะแต่ว่าเรา
คืออะไรครับคืออะไรฮะ
ยังไม่บอกทุกคนว่าคืออะไรนะ
อ้าวบอกหน่อยสิ
เอาบอกได้เหรอ
บอกรสชาติอ่ะรสชาติมันเป็นยังไงมันเปรี้ยวหรือมันเผ็ดหรือมันหวานหรือมันเค็ม
ไม่ได้พี่ มันไม่ใช่อาหารไทยค่ะมันเป็นอาหารแบบ เส้นๆแต่ไม่ใช่อาหารไทย บอก
อ๋อ
แค่นี้แหละรู้แล้วแหละ
<laughs> ไม่มีใครเดาออกเลยครับน้ำฟ้า
น่าจะรู้เลย
ไม่มีใครเดาออกเลยครับแบบเออเป็นคำใบ้ที่ดีมากๆจริง
จริงเหรอคะ ไม่ หรืออันนี้จริงไหมหรือว่า ต้องรอไปจะได้เซอร์ไพรส์ไงคะบอกว่าเอ้ยจะได้กินอะไรนะอะไรอย่างนี้
ๆเออ
รอติดตามวันนั้นค่ะ
เออผลงานละครตอนนี้ อัปเดตมีกี่เรื่องอะไรยังไงบ้าง
ก็ ตอนนี้นะคะก็กำลังถ่ายอ้ายขอทุกก้าวค่ะแล้วก็ที่กำลังจะปิดกล้องก็คือเลือดเจ้าพระยาค่ะ
อ่า
ค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่กำลังจะเปิดก็คือพรหมลิขิต แม่หญิงแพรจีน
อู้อู้ อยู่เล่นบุพเพสันนิวาสภาคสองเหรอ
ตัวละครใหม่ ใช่ค่ะดีใจว่า
ว้า ว
หนูได้เล่นด้วยนะ
รู้สึกยังไงตอนที่รู้ว่าได้เล่น
ดีใจมากๆเลยค่ะ คือ เราติดตามบุพเพสันนิวาสภาคแรกมาใช่ไหมคะแล้วเราก็แบบรู้สึกว่า
คือยูก็แต่งไทยแบบอินมากเลยไหมตอนนั้นอะที่แบบเขาใส่ชุดไทยอะไรกันอะ
ใช่ คือตอนบุพเพอะเราชอบมากหนูสามารถท่องบทของพี่โป๊ปได้อะค่ะพี่ดา
ขนาดนั้น
ใช่หนูชอบมากๆดูหลายรอบด้วย
น้ำฟ้าอวยพรปีใหม่หน่อยนึง
ได้เลยค่ะก็สวัสดีปีใหม่นะคะแฟนๆch3plusทุกท่านค่ะปีใหม่ปีนี้ก็เป็นปีเสือเนาะก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็มีความสุขสุขสันต์ happy คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาแล้วก็เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับน้ำฟ้าครับที่มาพูดคุยกับเรานะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันเร็วๆนี้เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานแล้วโอเค
ได้เลยค่ะ